กับสบายดีพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อกับสบายดีท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้กะดาวเรืองกะ สิไปซื้อหยังล่ะพี่น้องเอ้ยมีแนวสิตอบแทนบ่าวไก่พี่น้อง
เพิ่นให้ก็สิหักค่าอันค่าเอา
ไปเบิ่งนำกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ดาวเรืองสิได้หยังเนาะมื้อนี้ ไปซื้อของขวัญให้บ่าวไก่ก่อนพี่น้องเอ้ย อุ้ยพี่น้อง โพดว่าเรื่อง <laughs> เป็นตาอยากซื้อหมดเลยนะพี่น้องเนาะ
เอาตัวนี้มาเอาตัวนี้
เอาตัวใดเนาะให้เพิ่นพี่น้อง
เอาขายออกกันมันเดินหน่อยๆเลยตัวนั้นก็บาทก็สามตัวนี้ก็บาทสามหมื่น
เลือกซอยนี่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวใดเนาะให้เพิ่นจักตัวใดสิพอดีเพิ่นพี่น้อง
ถ้าจะก้าวอย่างไม่เอาทำไมราคาเดียวมาก เอามามาบ่แม่นว่าเสียมา
ดาวเรืองกะสิมาซื้อเป็นสามบาทให้เพิ่นพี่น้องมื้อนี้
ต้มกับไม่
เพราะว่าอันใกล้สิฮอดมื้ออันดองเฮาแล้วพี่น้องย้านเพิ่นบ่มีอันใส่เพราะว่าโตที่เพิ่นใส่สองบาทน่ะก็มันน้อยแฮงพี่น้องเอ้ย เลยสิมาซื้อสามบาทให้เพิ่น ตัวนี้ได้อ้ายจักบาทซะอ้าย
ตัวไหน
ตัวนี้นี่
อันนี้
แม่น
ทั้งตัวนี้แหละขายแบบนี้มันจะแพงเลยนะ
บ่เท่าใดอ้ายตัวนี้
ค่าเครื่องมันบาทละพันหา
อ๋อ
สามหมื่นหา
ได้แล้วพี่น้อง สามบาทพี่น้องเอ้ยงามอยู่บ่ <laughs> บ่ฮู้เพิ่นสิมักหรือบ่เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นอีก สามบาทก็พอดีใส่อยู่พี่น้องเอ้ยบ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อย เดี๋ยวสิให้เพิ่นไปลองเบิ่งก่อน ร้านสันติภาพพี่น้องเอ้ยร้านเพิ่นขายดีดี ถ้าจ่ายเงินก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเป็นของแถมพี่น้อง อัน เฮาไปลองมึงเด้อคันบ่ได้เฮาสิมาเปลี่ยนเด้อ โดยอ้ายเงิน ครบเนาะเด้อ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ได้ไปให้เพิ่นแล้ว เดี๋ยวสิมาเซอร์ไพรส์เพิ่นพี่น้อง <laughs> เพิ่นสิดีใจอยู่ ให้เพิ่นเผาห่านถาพี่น้องเอ้ยตัวเพิ่น <laughs> อันนี้ก็เป็นเงินที่ดาวเรืองขายเครื่องอยู่ห้างนี่แหละพี่น้องเอ้ยขายเครื่องทิศนี่แหละพี่น้องสามบาทจ้า ของเธอสองบาทนะมันน้อย เดี๋ยวตั้งหน่อย <laughs> เอาตายไปเนี้ยเอาสั้นแล้วเอาอันนี้เอาจับอีหยังมากอันนี้เอาเอาลองเบิ่งบ่พอดีแล้วไปเปลี่ยนได้จอกแถมใส่เบิ่งของเธอน่ะสองบาทแหละฮอดมืองานแล้วมันสีแบบมันสีมันบ่งามสามบาทน่ะมันพอดีใส่เฮ้ยใส่เบิ่งนู่นแหละใส่ให้บ่ได้เด้อนี่ค่าถือกล้องอยู่
หน้าที่ยังใหญ่ฮะ
<laughs> ฮะ
หน้าที่วงใหญ่
ใหญ่โพดวะ
อืม
ขอว่าพอดีเด้อเฮ้ย
ใหญ่ใหญ่
เอาซ้ำกันกับตัวเจ้าลองหั่นแหละ
อืมอืม
ไปเปลี่ยนบ่ซะ
ไม่เปลี่ยนวงหน่อยกว่านี้
อืม
แขนขามันน้อยนะโอ้โห
โอ้ใหญ่อีหลีเบิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ยปู้ยใหญ่เด้อเฮ้ยอันนี้
ใหญ่
เจ้ามักอยู่เฮ้ยไปไปเลือกเอาน้ำข่อยซะไปไปเลือกเอาปะไปเลือกเอาโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นซ้ำ <laughs> ได้ยังบ่าวซื้อยังส่งบ่หรือเสือไปห้องเจี๊ยบมาเผาห่านให้ไปแต่ไปเลือกเอามักก็ได้ก็ไปเลือกเอาไปเลยพี่น้องโดดดองดองพี่น้องมาเนี่ย <laughs> ตอบแทนเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นขายเครื่องซอยตัวเก่ากะมันมันสองบาทพี่น้องเอ้ยแล้วมันกะมันแบบเวลาใส่มันก็อยากหักเฮ้ยถามแน่เจ้าเจ้าใส่ตัวสองบาทน่ะเป็นอะไรเฮ้ยมันอยากหักบ่เฮ้ย
อืมมันมันงอ
มันงอแหละมันก็อยากหักมันบางพี่น้องเอ้ยตัวสามบาทนี่เด้สิต่างกันอยู่เฮ้ย
อืม
แน่นอยู่เนาะแน่นกว่ากันเนาะเบิ่งมันสิบ่หักบ่เบิ่งเนาะคอมันได้แกะเบิ่งเนาะ
แน่น คอเป็นหยัง
ใช่เบิ่งเนาะ
เอาบ่ไปยังเอาบ่
อืมเดี๋ยวพี่น้องมันสิแน่นกว่ากันเนาะมันแข็งกว่ากันเนาะอ่ะไปเปลี่ยนอ่ะซื้อมาผัดง่ายซื้อมาให้เพิ่นบ่ได้ไปเลือกเองเขาห้านให้ได้เด้อให้ไปเอียนเผาห่านให้พี่น้องเอ้ย คิดแล้วว่าต้องใหญ่ โอ้ยเรื่องยังบ่เคยแม่นเลย ห้ามสันติภาพเด้อเฮ้ย
มันใหญ่โหเขียนวงใหม่
ง่ายโพด <laughs> คิดว่าสิพอดีซะดอกเว้ย
ตัวละสามบาทตัวนี้
ได้สามบาท
อืม ตัวอะไร
ของผู้ชาย นี่ตัวตัวนี้ได้บ่จักตัวที่สองนะ
อืม
คือสิน้อยๆ สามบาท
เออ สำคัญยังเนาะ โอ้สำคัญนะ
ตัวตัวนี้เด้ เออตัวตัวทางข้างนะ
บ่สุดเออ
เออนั่นแหละบ่น้อยบ่ เออ เออได้อยู่ดอกสิซ้ำตัวเก่าหั่นแหละ
เออตัวนี้นะ แขน
จะไร เออได้เลยได้แล้วซ้ำเนี่ยนะ
ไปบ่
อืมตัวเก่ามันขับพอดีแล้ว
ฮะ
อืมได้ ใช่ ได้บ่
ได้อยู่
มากเยอะ
อืม
มีแบบเดียวนี่บ่ตัวน้อยนะ สิบ่มักแล้วกัน อืม
โอ้เดี๋ยวลังก่อนนางงามเลยขนาดใหญ่
หากบ่บัดบัดใส่มันจะรูดทางขางมันนะ
เนาะ
เออเออมันรูดบ่เอาเลยเคยซื้ออยู่แล้ว ตัวตัวนี้ก็บ่น้อยบ่ตัวที่สองนี่
เออใหญ่
เออเออ
ใหญ่กับซ้ำวง ใหญ่กับวงสำคัญวง พวกนี้หน่อยสุดเนาะ
ตัวนี้น้อยกว่าอยู่เลยเฮ้ย
เออเหมือนกัน
น้อยกว่าอยู่ ลองมึงดูนี่ ตัวนี้น้อยนะว่าตัวนี้ ใส่เบิ่งก็ได้ บ่บ่คับตัวนั้นพอดีเลยเนาะ
พอดี
ลองมึงตัวใหม่
โอ้ยหัวงามตัวนี้มันเริ่ม
ใช่
อืมมันเริ่ม
เออเอาเอาตัวไหนก็ได้ตัวนี้บ่หรือตัวใดบ่
พูดตัวพูด
อืม
ใส่ไผ
มันใหญ่
เมื่อกี้วงใหญ่อะ
หืม
หรือว่าเปลี่ยนมาวงใหม่
มันมันน้อยกว่าตัวนั้น
บอกตอนนั้นวงใหญ่แขนข่อยน้อย
เออนะมันคือวงแค่นั้น
อืม พอดีแล้วอันนี้อืม
<laughs> พบ
แล้ว เจ้าผู้มักหนาแล้วนั่น
มักหนามักหนาแน่
ว่ามันเป็น จะมักหนาแล้วนี่บ่
มันนั่นมันบ่มีอ้าย
มันมีหนา มันบ่มีแล้ว
ยับออกให้นั่นหนึ่งตัวนั้น
ตัวใด
ผู้ชายใส่มันนั่น มันใส่ขับบ่คือแล้วบ่คือแขนมันยิงใส่แล้วจะไปใส่อันหับนะ
มันมันมันนะมันทำหมักกันนั่นดีกว่า
โอ้มัก
แค่แขนน้อยได้อ้ายแขนน้อยๆนะ
มันแค่เนาะ เออแล้วมันสิย่านออกเก่าอีกแล้ว
งานอยู่หากผู้ชายต้องใส่ลมๆนะมันนะเจ้าสิมักทั้งนี้ก็ตามแต่เจ้า แต่ว่ามันหับโทษกับผู้ชายใส่สามี
บ่
เออ
อืม
ได้อยู่ยังเรื่องอยู่ได้แขนเราน้อยๆอ้ายเบิ่งให้เฮาแหน่อันนี้มันจักอันนั้นเนาะ
อืม
มันเป็นคำเก้าสิบมันเป็นคำฝรั่ง
ทำไทยเหรอ ทำฝรั่ง
ใช่คำฝรั่งนี่นะเป็นแบบแหวนข่อย
ลายอื่นบ่มีเนาะ
มันบ่มี
แล้วก็เฮ็ดมาเลยแต่มันจะมีกันนี่ก็ตอนนี้เขาเบิดจ้ะ น้อยสุดแล้วแขนทำแขนมันยิงนะแขนเราหน่อยแขน
แขนน้อยส่ำแขนเฮา
อ่า
อ่ะ ปะเอาตัวนั้นแหละได้ละ ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อน ตัวนั้นมันเลิงโพดเนาะเฮ้ยเนาะ ยับเข้ากับมันสิแบบซ้ายมันสิบ่งามหั้นเดะเนาะ
อืม
พอดีแล้วส่ำนี้นะ บาทสามหมื่นกับห้าร้อย ป้าคำนี้จะมาขึ้นได้เนาะเนาะ
โอ้ยพี่พ่อเราอย่าง
ย่างเลาะอยู่ โอ้ย จนหอบเลือกให้คนนี่ จนเมื่อยเลย
ขอบพระคุณทุกท่านที่สำคัญขอบคุณเมียหลายๆเด้อขอบคุณดาวเรืองขอบใจดาวเรืองหลายๆ มื้อแลงนี้สิจัดหนักจัดเต็มให้เด้อ
จัดหนักจัดเต็มว่าซะ
สิบ่แม่นเดะสิเฮ็ดกับข้าวสิอาบน้ำให้นะ
โอ้สาธุสาธุเอาทานเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชม <laughs> เสร็จกับข้าวสิอาบน้ำให้อีกอืม
อืม
นี่ใส่พอดีอยู่แขนน่ะ บ่คับพอบ่
พอดี
เออได้อยู่เนาะ เออตัวนี้มันใหญ่ค่ะก็เลย
อืม
มันแบบมันเต็มอะนะมันเต็มแขนเจ้าตัวนั้นมันโล่งๆเออพอดีส่ำนี้นะ
อืม
เนาะตัวสองบาทนะมันนี่เนาะมันแบบมันมันอ่อนเนาะเฮ้ยเนาะ
ดี อืม
มันอ่อนมันน่ะอยากซกอีได้อยากซกเมียอีได้
ครับ
คักบ่ลูกชายเจ้าบ่ทันเห็นนี่ค่ะลูกชายเจ้าเห็นสิจื้นแทนพ่ออีกแล้วค่ะลูกชายกับลูกสาวเจ้านะพอใจแล้วบ่บัดนี้
อืมใส่ผักด้วย
เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบใจท่านผู้ชมหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปเฮาแล้วก็ขอบใจบ่าวไก่เนาะที่เป็นอันแรงช่วยแล้วก็เป็นครอบครัวเป็นเป็นครอบครัวหัวหน้าเป็นหัวหน้าครอบครัวเมียก็เว้าผิด <laughs> เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีเนาะมีหยังบ่ถูกบ่ต้องเฮาก็ลมกันแล้วก็ปรึกษากันพี่น้องเอ้ยซั้นน่ะเฮาก็อยู่นำกันบ่ได้ดอกพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตอบแทนน้ำใจเพิ่นเนาะที่เพิ่น <laughs> เอาตายบัดนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องกราบสบายดีสุผู้สุคนเด้อ